วันนี้ย่าโชยก็มาซื้อเมี่ยงนะคะ เมี่ยงนครชุม ค่ะ จะมีเบอร์โทรอยู่นี่เลยนะคะ ถ้าใครสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็จะมาดูวิธีการที่เขาทอด เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดู นะคะ อันนี้ทอดเสร็จแล้วนี่ รอให้เย็นใช่ไหม
รอให้น้ำมันมันสะเด็ดดี
ให้น้ำมันมันสะเด็ดนะ ธรรมดาเมื่อก่อนก็เคยทอดเหมือนกัน ใส่ตะแกรงใช่ไหม
นครชุมมันเนาะ
เอ
มีแต่คนทำเมี่ยงเมื่อก่อน
อ ทำเมี่ยงขายกัน อันนั้น
เมื่อก่อนต้นมะพร้าวมันเยอะเนาะมะพร้าวบ้านนะ
เออ
เดี๋ยวนี้คนปลูกบ้านนะปลูกช่องกันหมด
อันนั้นมันต้องทอดถั่วก่อนใช่ไหม
ทั่ว
โอ้เอานิ้วไปบังซะแล้ว เมี่ยงชื่ออะไรนะ
อะไรนะ
เมี่ยงเจ้าของชื่ออะไรนะ
สุภานี
สุภานี นครชุม จังหวัดกำแพงเพชร อร่อยเจ้าเนี้ยอร่อย น้องเมย์เคยมาที่นี่ใช่ไหม น้องอะไรนะ ดาราที่เคยมาถ่ายทำ
มะปางน้องมะปาง
น้องมะปาง
ตลาดช่องสาม
ดาราช่อง3ก็เคยมาดูวิธีการ ทอดเมี่ยง ดูเขาทำใส่ขิง ใส่ถั่วใส่ขิงแล้วก็มะพร้าวลงเหรอ เดี๋ยวดูวิธีเขาเอามะพร้าวลง มะพร้าวน้ำตาลผสมกัน มันจะบังเสาหน่อย
เข้ามาทางนี้
ยาโชยก็พามาดูนะคะ อยู่ ตรงกันข้ามบ้านนี่แหละก็เลยพามาดู ประมาณเท่าไหร่กี่ชั่วโมงกี่
มันก็
นาทีได้
ประมาณ 45 นาทีอะ
45 นาที
เกือบชั่วโมงนั่นแหละ
45 นาที เคี่ยวไปเรื่อยๆใช่ไหมคน
คนไปเรื่อยๆ
ไฟ ประมาณกลางๆ
ไฟกลาง
อันนี้สุกแล้ว เดี๋ยวเขาก็ ให้มันนั่นก็เตรียม ใส่ถุง
ตักไปเลย
ประมาณถุงอย่างเงี้ย ก็10 บาท ถุงนึงชุดหนึ่งก็10 บาท มีใบหวาน แล้วก็ใบ ถ้าไม่ใส่น้ำตาลก็จะมีใบเค็ม มีเกลือหน่อยนึง จ้าโชยก็พามาดูแค่นี้นะคะ ถ้าใครสั่งซื้อก็ สั่งได้ที่ เมี่ยงนครชุม สุภานี เอ๊ะจะเห็นไหมเบอร์โทรเนี่ย ไอ้นี่มันจะบางๆหน่อย 0913873716 สุภานีลูกครูชาญหมู่ 6 นครชุม ย่าโชยก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวอีก คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเจอกันอีก